สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยาก็จะมาชวนทำข้าวผัดปลาเค็มนะคะ วัตถุดิบมีอะไรกันบ้างนะคะ ก็ไปชมกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบสำหรับทำข้าวผัดปลาเค็มมีดังต่อไปนี้นะคะ ข้าวสวยนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ยาเลือกใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แครอทหั่นเต๋านะคะ หอมผักชีหั่นค่ะ ปลาเค็มนะคะ ยาหั่นเฉียงแล้วก็นำไปทอดให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่หั่นเต๋านะคะ กระเทียมโขลกนะคะ ไข่ไก่หนึ่งใบนะคะ วันนี้ปรุงรสด้วยซอสภูเขาทองนะคะ แล้วก็เพิ่มความอร่อยอีกนิดนึงด้วยรสดีสำหรับผัดนะคะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปชมขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยตั้งกระทะนะคะ เทน้ำมันสำหรับผัดลงไปนะคะ ยาใช้น้ำมันมะกอกนะคะ เพื่อให้ดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็เทกระเทียมโขลกลงไปนะคะ ผัดให้หอมเล็กน้อยนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ยีให้ไข่แตกนิดนึง แล้วก็ตามด้วยปลาเค็มที่เราหั่นซึ่งทอดสุกแล้วนะคะ แล้วก็ผัดให้ปลาเค็มกับไข่นะคะ ผสมกันนะคะ แล้วก็พอไข่เริ่มสุกนะคะ เราก็ใส่แครอทหั่นเต๋าลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่หั่นเต๋านะคะ แล้วก็ผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ รวมตัวกันนะคะ แล้วก็ให้แครอทแล้วก็หอมนะคะ เริ่มสุกค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็เทในส่วนของข้าวข้าวสวยนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างรวมตัวกันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยต่อจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ในเริ่มปรุงรสนะคะ ใส่ในส่วนของ รสดีนะคะ ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของซอสปรุงรสภูเขาทองนะคะ ยาใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ซึ่งโดยปกติยาใส่เค็มไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่ายาไม่ค่อยทานเค็มเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆก็ใส่ก็ชิมดูแล้วกันค่ะ ใช้รสชาติตามที่แต่ละแต่ละท่านชอบนะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดให้ทั้งหมดนะคะ คลุกเคล้าเข้ากันให้ดีนะคะ ก็สังเกตดูก็คือว่าให้ให้แครอทแล้วก็หอมสุก พอแครอทหอมสุกนะคะ เราก็ดับไฟนะคะ แล้วก็โรยด้วยผักชี แล้วก็หอมหั่นฝอยนะคะ แค่นี้นะคะ ข้าวผัดปลาเค็มของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับข้าวผัดปลาเค็มของเรานะคะ เห็นไหมล่ะว่ามีวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถทำเองได้สบายๆนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาแนะนำติชม หรือมีเคล็ดลับดีๆที่จะพูดคุยกับยา ก็สามารถคุยกันได้ที่ Twitter แล้วก็ Instagram ด้านล่าง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืม Subscribe นะคะ เป็นสมาชิกยาการนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับยาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ยาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย